สวัสดีครับ นี่นะครับก็มีลูกค้านะครับได้โทรมาสั่งเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับกับทางร้านเรานะครับ จากอำเภอบ้านบึงนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับรุ่น2แถวขาอิสระนะครับ ตัวนี้ ใส่รถไถนั่งขับได้ตั้งแต่21แรงขึ้นไปนะครับจนถึง40แรงนะครับ ขาอิสระนี่นะจะมีสปริงนะครับนี่นะครับ ตัวซับแรงนะครับ หยอดได้ทุกพื้นที่นะครับ พื้นดินเรียบแล้วก็พื้นดินขรุขระ หยอดตามเนินตามเขาได้นะครับ จะแถมสลักให้3ตัวนะครับ แล้วก็จานหยอดเพิ่มให้อีก1ชุดนะครับ ข้างในถัง จานคู่จะเป็นจานใบขี้เมารถไถนาเดินตามนะครับ ถ้าอนาคตใบขี้เมาสึกก็สามารถซื้อ ของรถไถนาเดินตามมาเปลี่ยนเลยนะครับใบขี้เมา ตัวนี้ก็จะเป็นถังใส่ปุ๋ยนะครับ ถังสแตนเลส ตัวนี้จะเป็นถังใส่เมล็ดข้าวโพดนะครับ นี่นะครับ จานหยอดข้าวโพดนะครับข้างในนะครับ ตัวสปริงจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวกดเมล็ดข้าวโพดลงนะครับ สองถัง ตัวนี้ก็จะเป็นขากบ ดินไปปิดเมล็ดข้าวโพดนะครับ สายยางของเมล็ดปุ๋ยนะครับตัวนี้ ราคาเครื่องหยอด ข้าวโพดนะครับ ก็จะอยู่ที่ 23,000 บาทนะครับ จะไม่ได้รวมค่าส่งนะครับ ก็จัดส่งให้ลูกค้านะครับนี่นะครับ ทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางอำเภอ บ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ ตั้งแต่2แถว3แถว4แถว ร้านเราก็มีพร้อมส่งเลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อทางร้านนะครับ 0627545665 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 0944699224 นะครับ ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีมากเลยนะครับ ที่ไว้ใจ สั่งสินค้าเครื่องหยอดข้าวโพดกับทางร้านเรานะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ